สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะวันนี้ครับ อัดมาพร้อมกับเมนูราดหน้าเส้นมาม่าครับ <laughs> ฝีมือคุณแม่บ้านเช่นเคยครับ อ่าตอนนี้คือเราปรุงพริกนะครับ อ่าใส่พริกปรุงทุกอย่างมาแล้วนะครับโรยพริกไทยมาพร้อมเลยพร้อมกินเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเส้นมาม่า <laughs> นี่ครับเพื่อนๆครับ ไอ้โอ้ยร้อนร้อนร้อนควันอุ้ย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นเส้น มาม่าแบบนี้เลยฮะ เนี่ย อ่า คุณแม่คุณแม่บ้านนี้ create นะ ครับคนร้อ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 น ครับก็จะใส่นะครับพอดี คะน้าไม่มีนะครับก็จะใส่เป็นอักกะหล่ำแทนนะครับแล้วก็เป็นแครอทนะครับ <laughs> ประยุกต์เอาครับ คนให้เข้ากันเนาะล้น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  ร้อนร้อนเลยเนี่ย ทำเสร็จใหม่ร้อนๆเลยควันแบบฉุยๆอืม ใส่เป็นหมูหมักนะครับนี่ครับหมูหมักชิ้นใหญ่ๆนะครับหมูหมักชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยฮะ มาครับลองกินนะ โอ้โหต้องเป่ากันยาวๆครับงานนี้ โอ้ย ร้อนร้อนแน่นอนครับงานนี้ อืม อร่อยมากๆเลยครับอร่อยเข้ากันมากเลยนะ อืม เส้นมาม่าเนี่ย คือ จะไม่เละ ครับเส้นมาม่าคือจะจะเหนียวนุ่มกำลังพอดีเลยครับเนี่ย อืม หนึบหนึบอะ อร่อยมาก ร้อนๆนี่ยิ่งอร่อยครับ อืม พอดีไม่ต้องปรุงเพิ่ม นี่ครับ ใหญ่ๆ ส่วนน้ำราดหน้าเนี่ยครับเพื่อนๆครับ มันจะมีความแบบ ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับ เหนื่อยกำลังพอดี นะ นะบางบางร้านที่เคยไปกินนี่คือเขาจะมีแบบ ความหนืดมากนะครับ หรือบางร้านก็ไม่หนืดเลยนะครับ อันนี้ อร่อยครับกำลังพอดีเลยนะ ใช้ได้เลย กินกับหมูหมักชิ้นใหญ่ๆ โอ้โหคำโตครับ ควันอุ่ยๆเลย <laughs> อืม ฟินอะ หมูหมักนุ่มมาก หมูหมักนุ่มจริง โอเคนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ เพื่อนๆครับ กับเมนูราดหน้าเส้นมาม่าครับ นะทานคู่นะครับเป็นหมูหมักนะครับใส่ลงไป อร่อยจริงๆครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ